กลับมาอยู่ด้วยกันต่อในช่วงที่ 2 ของรายการคนหลังข่าวกับการเช็คอินเรื่องใกล้ตัว จะพาคุณผู้ชมมาติดตามเรื่องราวบางอย่างที่หลายครั้งหลายหนคุณอาจจะมองว่าเป็นเรื่องเล็กๆแล้วก็เคยมองข้ามไป แต่อยากจะบอกว่าเรื่องราวเหล่านั้นเนี่ยเป็นเรื่องที่มีความสำคัญอย่างมากทีเดียว หนึ่งในนั้นวันนี้ที่อยากจะนำเสนอก็คือเรื่องของเจ้าฝุ่นจิ๋ว PM 2.5 ค่ะคุณผู้ชมค่ะ เพราะว่าในเวลานี้เนี่ยหลายพื้นที่ของประเทศไทย โดยเฉพาะอย่างยิ่งในพื้นที่กรุงเทพมหานคร มีเจ้าค่าฝุ่น PM 2.5 เกินกว่ามาตรฐานที่กำหนดกรุงเทพมหานครนี่เกินกว่า 70 พื้นที่เข้าไปแล้วนะคะ ดังนั้นจึงเป็นสิ่งจำเป็นและสำคัญมากๆเลย ที่ตัวเราเองเนี่ยต้องมีวิธีการในการป้องกันดูแล ไม่ใช่เฉพาะเพียงแค่ตัวเราดีกว่า เอาเป็นว่าคนในครอบครัวเราก็ต้องดูแลให้เข้มเป็นพิเศษ วิธีการทำอย่างไรได้บ้างถึงจะปลอดภัยจากเจ้าฝุ่นจิ๋ว PM 2.5 ติดตามไปด้วยกันในช่วงของการเช็คอินเรื่องใกล้ตัวค่ะ
จากสถานการณ์ฝุ่น PM 2.5 ยังคงมีแนวโน้มที่จะรุนแรงขึ้นในหลายพื้นที่ จนส่งผลกระทบต่อสุขภาพของประชาชน โดยมีโรงเรียนในสังกัดกรุงเทพมหานครประกาศคำสั่งปิดโรงเรียนเนื่องจากสถานการณ์ฝุ่น PM 2.5 สูงขึ้น และคุณภาพอากาศเริ่มมีผลกระทบต่อสุขภาพจำนวนถึง 39 โรงเรียนทำให้ทุกหน่วยงานเร่งดำเนินมาตรการช่วยเหลือป้องกันตามภารกิจที่เกี่ยวข้อง ซึ่งประชาชนเองก็ต้องใส่ใจในการป้องกันตนเองอย่างมากค่ะ โดยเฉพาะกลุ่มเสี่ยงไม่ว่าจะเป็นเด็กเล็ก หญิงตั้งครรภ์ ผู้สูงอายุ และผู้ที่มีโรคประจำตัว เช่นโรคหอบหืด โรคถุงลมปอดอุดกั้นเรื้อรังเป็นต้น โดยข้อมูลจากกรมควบคุมมลพิษระบุว่าจังหวัดที่มีค่าฝุ่นเกินมาตรฐานขณะนี้มีถึง 60 จังหวัด แยกเป็นระดับสีส้ม คือพื้นที่ที่เริ่มมีผลกระทบต่อสุขภาพ มีค่าฝุ่นตั้งแต่ 37.6 ถึง 75 ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร ซึ่งมีถึง 51 จังหวัด ระดับสีแดงมีผลกระทบต่อสุขภาพ ค่าฝุ่น 75.1 ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรขึ้นไป จำนวนถึง 9 จังหวัดได้แก่ สระบุรี เพชรบุรี กรุงเทพมหานคร ระยอง สุโขทัย พระนครศรีอยุธยา นครพนม สมุทรสาคร และจังหวัดราชบุรีค่ะ ทั้งนี้จากการคาดการณ์ล่วงหน้า 7 วันระหว่างวันนี้ไปจนถึงวันที่ 29 มกราคม 2568 พื้นที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑล ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ และภาคตะวันออกยังคงมีค่าฝุ่นเกินมาตรฐานในระดับสีส้ม ดังนั้นขอให้ประชาชนติดตามสถานการณ์ฝุ่น PM 2.5 อย่างต่อเนื่อง และปฏิบัติตามคำแนะนำของกระทรวงสาธารณสุขอย่างเคร่งครัดค่ะ โดยศูนย์ข้อมูลข่าวสารสุขภาพกระทรวงสาธารณสุข นายแพทย์ทิติแสวงธรรม รองอธิบดีกรมอนามัยกล่าวว่า กรมอนามัยมีคำแนะนำประชาชนในการปฏิบัติโดยระดับสีเหลือง ให้เลี่ยงการออกกำลังกายกลางแจ้ง การทำงานที่ใช้แรงงานมาก ส่วนระดับสีส้มให้เพิ่มการสวมหน้ากากป้องกันฝุ่นทุกครั้งที่อยู่กลางแจ้งค่ะ สำหรับการป้องกันตนเองจากฝุ่น รองอธิบดีกรมอนามัยแนะนำให้ปฏิบัติ 5 ข้อดังนี้ค่ะ คือ เช็ค ใช้ เลี่ยง ลด และปิดค่ะ คือเช็คค่าฝุ่นจากแอปพลิเคชันก่อนออกจากบ้านทุกครั้ง ใช้หน้ากากป้องกันฝุ่นทุกครั้ง เช่น หน้ากาก N95 เลี่ยงกิจกรรมกลางแจ้งและเฝ้าระวังสุขภาพโดยเฉพาะกลุ่มเสี่ยง ลดกิจกรรมก่อฝุ่น เช่น การจุดธูป การปิ้งย่าง การเผา การสูบบุหรี่ รวมถึงตรวจเช็คสภาพรถเป็นประจำ และปิดประตูหน้าต่างให้มิดชิด หมั่นทำความสะอาดที่พักหรือห้องให้ปลอดฝุ่นเสมอ หากมีข้อสงสัยสามารถสอบถามสายด่วนกรมอนามัยได้ที่ 1478 ตลอด 24 ชั่วโมงค่ะ ส่วนแพทย์หญิงจุไรวงศ์สวัสดิ์ แพทย์ทรงคุณวุฒิโฆษกกรมควบคุมโรคกล่าวว่า หากพื้นที่มีค่าเฉลี่ยฝุ่น PM 2.5 ในรอบ 24 ชั่วโมงมากกว่า 75 ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร ติดต่อกัน 3 วัน ถือเป็นพื้นที่สีแดง และจะมีการออกคัดกรองสุขภาพ ซึ่งพบผู้ที่มีอาการใน 4 กลุ่มโรคคือ ระบบทางเดินหายใจ ระบบหัวใจและหลอดเลือด ตา ผิวหนัง จากนี้สำนักงานพัฒนาเทคโนโลยีอวกาศและภูมิสารสนเทศ ยังแนะนำให้ประชาชนเกาะติดสถานการณ์ฝุ่น PM 2.5 ทุกวัน โดยจะมีการประมวลผลผ่านแอปพลิเคชันเช็คฝุ่นของพื้นที่ภาพรวมทั้งประเทศ โดยเจาะลึกลงไปถึงระดับอำเภอและตำบลในทุกชั่วโมง ซึ่งผู้ใช้งานสามารถรับข้อมูลด้านฝุ่น PM 2.5 ได้โดยตรง โดยข้อมูลบนแอปพลิเคชันเช็คฝุ่นจะมีการใช้เทคโนโลยีดาวเทียมร่วมกับ AI ในการวิเคราะห์ค่าฝุ่น PM 2.5 แบบรายชั่วโมง ในทุกพื้นที่ทั่วประเทศ ร่วมกับการใช้ข้อมูลการตรวจวัด PM 2.5 จากกรมควบคุมมลพิษ ข้อมูลสภาพอากาศจากกรมอุตุนิยมวิทยา รวมถึงข้อมูลจากแหล่งกำเนิดฝุ่น เช่น จุดความร้อน หรือฮอตสปอต และข้อมูลที่เกี่ยวข้องอีกจำนวนมากมานำเสนอในรูปแบบข้อมูลตัวเลขและค่าสีในระดับต่างๆ เพื่อให้ผู้ใช้งานสามารถเข้าใจสถานการณ์ได้ง่ายขึ้น